ใครรู้จักนักข่าวมั่งนะคะ ก็อยากจะขอกำลังนักข่าวมั่งสิเจ้าค่ะนักข่าวเจ้าค่ะ นักข่าวที่ไปทำข่าวกันนะคะโอ้โห วันที่ 25 พฤศจิกายนนี้นะคะ FC ท่านใดพอจะรู้จักนักข่าวนะคะ ก็ช่วยส่งนักข่าวมาช่องป้าหยาดเพชรหน่อยนะคะป้าหยาดเพชรอยากจะให้นักข่าวมาสัมภาษณ์จำเลยนะคะ แล้วก็มาสัมภาษณ์โจทก์นะว่ามีความรู้สึกยังไงนะคะ ที่จำเลยสนเจินนะคะสนเจินจะโดนคดีนะคะ ไม่รู้ว่าจะได้ตั๋วไปเที่ยวฮ่องกงฟรีหรือเปล่านะคะ FC เจ้าขา มาค่ะมาค่ะ นักข่าวว2นะคะอมรินทร์ว2ช่อง8ว2นะคะ แล้วก็CNN ดีกว่าเนาะเอา CNN ด้วยนะคะเพราะว่าเราจะมาให้สัมภาษณ์จำเลยของเรานะคะว่าอาการมันเป็นยังไง อาการมันเป็นยังไงนะคะเที่ยวไล่ฟ้องคนนู้นคนนี้ เที่ยวไล่ตบทรัพย์คนนู้นคนนี้นะคะ สวัสดีค่ะ พี่หญิงตองค่ะพี่หญิงตองขาอ่ะช่วยติดต่อนักข่าวนะคะ พี่หนุ่มโหนกระแสมาให้ด้วยนะจ๊ะว่าช่วงนี้นะคะช่วงนี้นะคะ นักข่าวอมรินทร์ก็ได้นะคะ หรือว่าช่อง8นะคะ หรือว่าถ้าให้เป็นไปได้ก็ CNN เลยก็ได้นะคะ พี่หญิงตองขาอยากได้นักข่าวนะคะ ติดต่อล่วงหน้านะคะ เพราะว่าช่วงนี้ข่าวดีไอคอลแม่ตรงแม่ตักทนงทนวยโอ้ยเยอะแยะไปหมดอะขอคิวให้กับหมอลำสนเจินบ้างนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะคุณมารินะคะ สวัสดี FC มาแล้วมาแล้วไปตามกลุ่มพลังรักมากันค่ะ FC เจ้าขา พี่ตองค่ะ โอ้ยตายแล้วนะตอนนี้ก็หาคงหาคลิปนะคะ เพื่อที่จะเอาให้พระคืนให้ท่านเป่าบุญจินนะคะ สวัสดีค่ะคุณจริน สวัสดีค่ะ คุณจรินขาพอจะมีเบอร์นักข่าวมั่งไหมคะ ประหยัดอยากจะได้นักข่าวมาสัมภาษณ์จำเลยนะคะ แล้วก็สัมภาษณ์โจทก์นะคะว่ามันเป็นยังไงไอ้ที่วิ่งไล่ถือกล้องถ่าย จีวรด่าพระด่าเจ้านะแบบประกันตัวนะว่าได้ข่าวว่าอะไรนะ ได้พักโรงแรมแบบอะไรนะ free hotel 1 คืนนะคะโอ้ยอันนี้ต้องไปถามมาดามนะคะโอ้มาดามบอกว่าได้ข่าวว่าหมอลำเสรินเจินนะคะ ไปทำการแสดงนะคะแถวกาฬสินธุ์นะคะ ก็มี free motel ฟรี1 คืนนะคะ โอ้ยคุณปู่ยูไนเต็ดสวัสดีค่ะ คุณพราดอนคุณสันติภาพ พอจะทราบว่ามีใครมีเบอร์นักข่าวไหมคะด่วนค่ะ โอ้โหประหยัดของความเมตตานะคะช่วยติดต่อให้ประหยัดหน่อยค่ะนะคะ ว่าจะให้มาสัมภาษณ์หมอลำแคะสนเจอนะคะ ว่าเวลาเป็นจำเลยนี่อาการมันเป็นยังไงนะคะ จะได้บอกหมออึ่งมาหน่อยสิอาการมันเป็นยังไง เป็นยังไง ที่เที่ยวไร่งับคนนู้นคนนี้ไม่เป็นอันหลอกอันลำตอนนี้นะคะหมอลำสนเจิ้นรำฟรีก็ไม่มีใครดูนะคะโอ้โหก็ได้รับความเมตตาในข่าวว่าพระดัง พระไม่ค่อยดังนะคะ จะซื้อตั๋วฟรีฮ่องกงให้นะคะ เที่ยวเดียวนะคะ เที่ยวเดียว แต่ว่าป้าหยาดก็เลยอยากจะได้นักข่าวนะคะ FC เจ้าขา ใครเมตตานะคะ คุณวาลีสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะนะคะ คุณวาลีเจ้าขาหูจักนักข่าวบ่คะนักข่าวน่ะ อันขอเป็นนักข่าวช่อง 8ก็ได้ได้ติดกระแสน่ะนะว่า อันเอานะคะ FC ค่ะวันนี้เราจะพาไปสัมภาษณ์นักข่าวหมอลำสนเจินนะคะว่ามุ้งสายบัวมันเป็นยังไง เวลาเข้าไปนอนแล้วมันเป็นยังไง ได้ข่าวว่าซ้อมนอนมาหนึ่งคืนแล้วค่ะ ก็เดี๋ยว25นี้นะคะ FC เจ้าขา FC ท่านใดนะคะ ที่ว่างนะคะโอ้ยที่ว่างนะคะป้าอยากจะขอเชิญชวนนะคะ ให้ไปแบบว่าให้ไปเป็นสักขีพยานนะคะ ในการที่ พระไม่ค่อยดังนะคะ ก็จะซื้อตั๋วฟรีให้กับหมอลำเซินเจิ้นนะคะ ไปเที่ยวฮ่องกงฟรีนะคะ เที่ยวเดียวนะคะ <laughs> ส่วนเที่ยวกลับนี่ก็รอว่า FC ท่านใดจะซื้อกลับให้ก็คงอีกนานอยู่นะคะ <laughs> ส่งไปปานไปสำรวจดวงจันทร์เนาะโอ้ก็จะไปหาบอสพอนะคะบอสพอนะคะ เพราะว่าบอสแคะนี่ก็คือเป็นลูกน้องของบอสพอดีไอคอนนะคะ ก็จะเป็นบอสที่19นะคะ <laughs> ใช่ไหมจ๊ะคุณพระดอนนะคะ โอ้เดี๋ยวอ่านขออนุญาตอ่านก่อนนะคะ โอ้ยนักข่าวอึ่งอึ่งอึ่งอ่ะป้าหยาดนี่ก็แบบว่า โอ้ยอยากจะได้นักข่าวมากรูปไม่ต้องหล่อก็ได้นะคะ แบบว่าจะสูงดำขาวอวบหล่อหรือว่าสวยอะไรก็ได้หมดนะคะ ถ้าสดชื่นนะคะเพราะว่านักร้องสนเจิ้นของเราเนี่ยนะคะ เป็นจำเลยค่ะ FC เจ้าขาแอบย่องเงียบเป็นจำเลยประกันตัวเงียบๆนะคะ ส่วนเรื่องของคนอื่นนี่ไปอุปโลกโอ้ยเวลาพูดนะคะ เหมือนกระเทยแต๋วแตกนะปากก็เบี้ยวตูดก็เบี้ยวนะคะโอ้นั่นหนังหน้าเหรอนะเอ้ยนั่นหนังหน้าเลยจ้าเอ้ยตายแล้วแล้วอย่างนี้ฉันจะกล้าใช้ครีมเหรอคะเนี่ยหนังหน้าบอสก็ขนาดนั้นค่ะอีสันหนังหน้าธรรมดาไม่ต้องทาอะไรก็ยังสวยเนียนกว่าอันนั้นนึกว่าหลุมอวกาศนะคะโอ้ยตายแล้วที่หลังนะคะ หมอลำจ๋าเวลาไลฟ์สดหรือว่าหมอลำสดจะก็แบบว่าฟิลเตอร์หรือว่าไซส์แอป360องศาหน่อยนะ เพราะว่าเดี๋ยวอย่างนี้ตายห่าเลยหน้าบอสแคะก็แบบว่าเป็นหลุมอวกาศขนาดนั้น แล้วอย่างนี้โอ้ยของจะขายได้เหรอจ๊ะบอสค่ะ <laughs> บอสอายุเหรอบอกคะ ใช่ไหมจ๊ะโอ้โหนะคะ คุณมารินะคะ บอกสวัสดีป้าหยาดสวัสดีค่ะ คุณวารีดานะคะ สวัสดีค่ะ คุณปู่นะคะ อยากดูหมอลำบอกว่าอยากดูหมอลำค่ะ คุณปู่ขาวันที่ 25 นี้นะคะพระวัดไม่ดังนะคะ พระภูเขานะคะ จัดคอนเสิร์ตฟรีนะคะ หมอลำเสรินเจิ้นเต้นกระหย่องกระแยงนะคะ โชว์ค่ะก่อนที่จะขึ้นเครื่องบินนะคะ ไปเที่ยวที่ฮ่องกงนะคะ ขอเชิญชวน FC ที่น่ารักทุกๆท่านนะคะ พร้อมกับขอนักข่าวสักคนหนึ่งนะคะ เพื่อที่จะได้แบบว่าก่อนจะขึ้นเครื่องนะคะ จะได้สอบถามว่า <laughs> อ้าวว่าไงจ๊ะหมอลำเสินเจิ้นอาการมันเป็นยังไง แล้วหลังจากนั้นไปเที่ยวเสร็จก็อาจจะต้องกลับมาอีกนะคะ เพราะว่าประมาณ กลางๆเดือน ต้นเดือนค่ะ ต้นเดือนธันวาก็จะต้องมาประกันชีวิตอีกรอบนะคะ อุ๊ย ตายแล้วขายดีจังเลยนะคะ หมอลำเซินเจิ้นนะคะ ส่วนของป้าหยาดนี่ป้าหยาดจองคิวไว้นะคะ จองคิวไว้ก็ 18 นะคะ 18 มกรานะคะ ช่วงนี้คิวหมอลำเซินเจิ้นก็จะเยอะหน่อยนะคะ ประกันรัวๆเลยค่ะ ช่วงนี้ก็ต้องหาเงินหน่อยนะ แบบว่าจะไปพยายามไปเต้นโซเต้นฟรีหวังมาหลอกมาไลก็โอ้ยลำบากลำเค็ญมากเลยนะคะ หน้าก็เหมือน ง่ามตีนหมานะคะ มีแต่หลุมหลุมเห็บหมาเกาะนะคะ โอ้ยตายแล้วลืมใส่ฟิลเตอร์นะคะ FC เจ้าขา คันเป็นว่าหมอลำแค่ขึ้นไลฟ์ลืมใส่ฟิลเตอร์ เห็นหนังนอกหนังหน้าก็ขอโทษนำนะคะเด้อ โอ้ยตายแล้วตายแล้วเด้อเจ้าขาเอ้ยเนาะค่ะ คุณพระดอนขาพอจะรู้จักนักข่าวไหมคะ คุณวารี คุณอุมาพรหญิงตอง นักข่าวแถววังม่วงพอจะว่างไหมคะ เพราะตอนนี้ได้ข่าวว่าพี่หนุ่มนะคะ โหนกระแสเนี่ยปวดหัวค่ะ ยาแก้ปวดหัวไม่ไหวเลย ไหนจะข่าวผัวเมียกินไอตงไอติม ไหนจะถุงลาย ไหนจะเรื่องทนงทนวย ไหนจะเรื่องดิไอคอไหนจะเรื่องแม่ตงแม่ตัก โอ้โหตอนนี้นะคะ บอสแคะสนเจินนี่ก็ไม่ธรรมดานะคะ FC เจ้าขาขอนักข่าวสักคนนะคะ จะได้แบบว่ามีหิวมีแสงกับเขามั่งนะคะ พี่หนุ่มจ๋าส่งนักข่าวภาคพื้นสนามมาให้ประหยัดหน่อยนะคะประหยัดจะให้ไปทำข่าวหมอลำสนเจินนะคะ แถวแถวกาฬสินธุ์นะคะ วันที่ 25 นะคะ FC เจ้าขาฟรีค่ะ ฟรีนะคะ FC ไปให้กำลังใจด้วยนะคะ งานนี้นะคะอยากจะชวนแม่น้องนะใครที่อยู่ใกล้ๆกับแม่น้องนะคะ ไปกันนะคะ ที่กาฬสินธุ์ค่ะนะคะ จะไปดูซิว่า หมอลำเซินเจิ้นตัวจริงเสียงจริงเตี้ยกว่าในช่องหรือเปล่า <laughs> ตัวจริงแห่งขี้ไห้ค่ะโอ้ในกล้องนะเรื่องเทือกับแบบว่าสปอร์ตลงสปอร์ตไล่ซอยหลายเลยนี่ค่ะ FC เจ้าขาพี่น้องเอ้ยคันพี่น้อง FC พลังลักไปเห็นหมอลำเซินเจิ้นตัวจริงข่อยว่าคือสิเลิกเบิ่งหมอลำตลอดชีวิตนะเนาะก็สิไปบอกลูกหลานเศร้าเศร้าหมอลำอันอื่นคือส่งดีอยู่แต่หมอลำแค่เซ็ตสนจนนี่มันคือเป็นตะถีบแช่บะสิว่าเนาะโอ้ยข้าสันก็ไปส่งโตเพิ่นซื้อๆก็ได้เจ้าค่ะ เพราะว่าเพิ่นสิไปเที่ยวฮ่องกงแสดงเสร็จเพิ่นก็สิไปเที่ยวฮ่องกงต่อนะคะ FC เจ้าค่ะไปกันเด้อค่ะเด้อ25นะคะ25พฤศจิกายนนะคะเด้อ9โมงเช้านะคะ เริ่มแสดงตั้งแต่9โมงเช้านะคะ FC เจ้าขา นะคะ ขอบคุณ FC ทุกกำลังใจนะคะโอ้ยอยากจะแจกตั๋วฟรี ไม่มีตั๋วแจกนะคะ ขับรถไปเจอกันได้ค่ะนะคะ กับบอสอึ่งนะคะ ที่กาฬสินธุ์ค่ะ ลงใกล้ๆร้านแจ่วฮอนนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะแบบขับรถตามกันไปนะคะ แล้วก็เชียร์ว่า บอสแคะเซินเจิ้นบอสแคะเซินเจิ้นเอาไปฮ่องกงนะคะอู้ตายละแล้วก็นักข่าวมาสักคนนะว่าสวัสดีค่ะเฮ้ยเราคุ้นๆหน้ากันนะจ๊ะเธอเป็นนักร้องหรือเปล่าเนี่ยเห็นไล่ร้องคนนู้นคนนี้ฟ้องคนนู้นคนนี้วิ่งไล่จะทุบนู่นทุบนี่ได้ข่าวว่าจะขึ้นไปทุบสิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้รางวัลออสซาลาก้ามา3ใบแล้วค่ะโอ้ใช่ค่ะใบหนึ่งก็ได้จากพระภูเขานะคะใบที่2ก็ได้จากชาวบ้านนะคะใบที่3ก็ได้จากบอสอึ่งเป็นลำดับนะคะโอ้ยโอ้ยเคสเดียวได้3คดีคดีนะจ๊ะ FC เจ้าขาไม่ใช่คณะนะคะ โอ้ยมันคือมวลแต่ว่า FC เจ้าขาโอ้ยบอสอึ่งมึงไปกินใบอย่างมากมึงขึ้นรั่วๆน่ะ ต้องลุยผู้รีบลงนะคะเพราะตอนนี้อุ้ยหลายช่องนะคะบอสอึ่งต้องเข้าไปดูช่องนู้นช่องนี้สนุกสนานนะคะไม่ว่าช่องคุณปกรณ์ช่องแม่น้องนะคะช่องมาดามนี่ต้องบ่ายๆเย็นๆเนาะช่องทนายแต่เช้าเลยค่ะมาเช้าตื่นมา breakfast นะคะอีฉันก็แอบไปดูทนายนะคะไม่ได้หลงรักทนายนะคะ ทนายเพิ่นแหงวาอยู่ถ้าเจอตัวจริงอย่าเข้ามากอดผมเด้อโอ้ยบอกกอดนะคะเต็มที่กับบายดากเทื่อนึงก็พอแล้วใช่ไหมจ๊ะคุณวารีคุณปู่บอกว่าหมอลำแค่โอ้ยปู่บ่ไปแล้วค่ะหมอลำแค่โอ้ยไปส่งเขาหน่อยค่ะปู่จ๋านะคะไปดูหนังหน้านะคะว่าเวลาเต้นหยองแหยงหยองแหยงปากนี่บิดซ้ายบิดขวาเวลาใส่ความคนนู้นคนนี้ใส่ความพระยังไงให้ได้คดีค่ะ นี่แหละค่ะไอ้ประเภทนะคะถือกล้องไปนักข่าวมาเร็วช่างภาพมา ป่าไม้มาทหารมาตชดมาตำรวจมาโอ้โหป่าไม้ดินฟ้าเอ้า ปลัดมาไออำเภอมาผลสุดท้ายนะคะก็ หมอลำเสริญเจิญขณะนี้นะคะได้รับเกียรติบัตรเยอะเลยค่ะนะคะเจ้าหน้าที่บอกว่าจัดหนักๆเลยหลวงพ่อจัดหนักๆเลยป่าอึง ชาวบ้านจัดหนักๆเลยตอนนี้ก็ คำอวยพรของผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านเมืองก็สำเร็จแล้วนะคะก็ทยอยจัดไปนะคะก็แอบประกันตัวนิดหน่อยนะคะแบบว่า แล้วก็ทดลองนอนไป1คืนนะคะว่าบรรยากาศจริงยาวๆจะเป็นยังไงนะคะนักข่าวก็รอสัมภาษณ์นะคะวันที่25นะคะ FC เจ้าขา สวัสดีจ้าเชอรี่บอกว่าป้าอึ่งดีค่ะคุณตุ๋ยสวัสดีค่ะสวัสดีนะคะคุณตุ๋ยขาตอนนี้นะคะเป็นช่องประหยัดเพชรกลุ่มพลังรักแล้วนะคะเต็มตัวแล้วนะคะน้องใหม่ค่ะนะคะก็น้องใหม่ของกลุ่มพลังรักนะคะ น้องใหม่ใสบริสุทธิ์นะคะเผื่อจังหวะจากคนอาจจะมีการไปให้ไปเป็นนักร้องเฉพาะกิจช่วยมาดามราเต้ก็ได้นะยินดีค่ะ welcome เลยนะคะ welcome เพราะว่าประหยัดนี่เขาก็เป็นนักร้องคู่แข่งกับหมอลำเสินเจิ้นนะคะแต่ของเขาร้องนะเขาร้องเพื่อประเทศชาตินะคะเขาไม่ได้ร้องกลั่นแกล้งเหมือนเสินเจิ้นนะคะ FC เจ้าขา คุณตุ๋ยบอกว่าสวัสดีค่ะคุณวารีคุณพราดอนบอกว่าสวัสดีค่ะคุณวารีนะคะคุณตุ๋ยบอกว่าสวัสดีค่ะคุณอุมาพรนะคะคุณวาริดาบอกพี่ตุ๋ยดีจ้า คุณวิทยาบอกมอบหัวใจบวกๆนะคะ ขอบคุณมากค่ะ คุณตุ๋ยบอกว่าสวัสดีค่ะ คุณรีแลกซ์สโตนหรือว่าแม่นางเซอรี่หอยใหญ่ FC เจ้าขาว่างๆก็เข้าไปดูช่องรีแลกซ์สโตนนะคะ เจ้าของซ่องนะคะชื่อว่าเซอรี่หอยใหญ่นะคะ ก็จะได้ความรู้นะคะว่าพวก ยูซุปเปอร์บางตัวที่หิวแสงอุปโลกนะคะอ่านสายนู้นเขาจะประเภทแฉพวกยูซุปเปอร์อุปโลกพยายามอวดรวยนะคะ ก็เข้าไปดูน้องเขาด้วยนะคะรีแลกซ์สโตนะคะนะคะ คุณพาราดอนสวัสดีค่ะ บอกว่าสวัสดีคุณปุ๋ยบังกะเลีย คุณตุ๋ยบังกะเลียนะ พิมพ์ผิดนิดหน่อยเหมือนป้าอึ่งก็สายตาไม่ค่อยดีนะคะ ก็ พิมพ์ผิดพิมพ์ถูกแต่ไม่เป็นไรนะคะ ทุกคนก็อ่านได้นะคะ คุณพราดอนมอบหัวใจมานะคะ คุณวาริดา วิทยาค่ะมอบหัวใจนะคะ คุณพราดอนขอบคุณค่ะ คุณวารุณศรีสวัสดีค่ะ ขอบคุณ FC พลังรัก FC ใหม่ทุกๆท่านนะคะแล้วก็ FC เก่าอย่างแม่นางรีแลกซ์สโตนะคะช่องนี้นะคะ โอ้โหเดี๋ยวก็ร้องเพลงให้ฟังนะคะ ก็โอ้ยสวยเซ็กซี่ค่ะเจ้าของซ่องแต่ว่าสวยน้อยกว่าป้าอึ่งนิดเดียวนะคะ ถ้าไม่ติดช่องป้าอึ่งนะรีแลกซ์สโตก็จะเป็นยูทูบเบอร์ที่สวยและเซ็กซี่ที่สุดในจักรยานนั่นแหละค่ะ FC เจ้าขา อ้าวเชอรี่บอกว่าป้าอึ่งบอสข้อเดียวทำไมด่าแต่ลี่คะไม่ด่าป้า โอ้ยจะกล้าด่าป้าไงคะว่าก็ป้ามีตำแหน่งเป็นโจทย์นะก็ไม่กล้าบายนะคะ แม้แต่กับพระก็ไม่กล้าบายจีวรแล้วค่ะแม่ลี่ถ้าไม่อยากให้เขาบายก็รีบเป็นโจทย์นะคะ ถ้าเขาเป็นตกเป็นจำเลยของเราไหร่เขาจะไม่กล้าบายเราค่ะ แต่ถ้ายังไม่ <clears throat> เป็นโจทย์นะเขาก็จะด่าด่าด่ามันด่าพระเช้าสายบ่ายเย็น แล้วก็ลบคลิปไงจำไม่ได้เหรอเธอจำได้ไหมไอ้ที่ด่าพระด่าเจ้าด่าแล้วลบคลิปนะแต่ว่าโอ้โหชาวบ้านลูกศิษย์ลูกหาดูดทันไงคะถึงได้มีประกันชีวิตขึ้นมา แล้วก็วันที่ 25 นี้นะคะ FC เจ้าขา จะรีว่างไหมจ้าไปเที่ยวกาฬสินธุ์นะ ไปร้านแจ่วฮอจะมีการแสดงคอนเสิร์ตหมอลำเสรินเจิ้นนะคะ หลังจากนั้นแสดงเสร็จตั้งแต่ 9 โมงนะคะ พระก็จะแจกตั๋วฟรีให้บินไปฮ่องกงนะคะ แล้วค่อยบินกลับมาหาชาวบ้านก็ประกันตัวรอบ2นะคะ แล้วก็บินกลับไปอีกค่ะ แล้วก็รอบ3ก็บินมาประกันตัวของอาป้าอึ่งเขานะคะป้าอึ่งนิสานก็ประทับรับฟ้องแล้วจ้า นะคะ เพียงรอประกันตัวนัดต่อไปก็คือ <coughs> วันที่ 18 ปีหน้านะคะ ปีหน้าก็ห่างกันอยู่ 2 เดือนเองนะคะ ดูเหมือนจะยาวๆแต่ไม่ยาวนะคะ คุณ เชอรี่บอกว่าพี่ตุ๋ยดีค่ะนะคะ คุณวริดาบอกหุยหมอลำเสินเจิ้นเหรออุ้ยก่อนที่จะไปแสดงต่อฮ่องกงเหรออุ้ยมานะคะ FC ถ้า FC พลาดงานนี้อาจจะไม่ได้ดูหมอลำเสินเจิ้นอีกนานนะคะ เพราะว่าไฟนี้เป็นนัดแมตช์หลวงพ่อล้างตานะคะส่งหลวงพ่อก็จะแบบว่ามีเมตตานะคะ ส่งไปนะคะ ส่งไปแสดงที่ฮ่องกงนะคะ ถ้า FC ท่านไหนว่างนะ KQ เลยค่ะ คิวเดินแบบคิวงานกุศลงานตัดริบบงริบบิ้นงานวันเกิดวันโกนจุกงานตรงงานแต่เลื่อนให้หมดเลยนะคะ FC เจ้าขาหรือว่านัดตรวจสุขภาพกับคุณหมอนะคะ FC พลังรัก FC ทีมนักบัสส้ม FC ซิมสารในและก็ FC ทุกทุกท่านนะคะ ที่ใครพอจะมีเวลาว่างนะคะ แล้วก็ห่างจากกาฬสินธุ์ไม่ไกลหรือว่ามี FC ที่อยู่กาฬสินธุ์นะคะ ก็เชิญนะคะ <laughs> พร้อมไฟกระพริบด้วยนะคะ จะได้สมฐานะเวลานักข่าวสัมภาษณ์นะคะ ไฟจะได้จับหน้าจำเลยชัดๆนะคะ FC เจ้าขา <laughs> แล้วทุกคนจะไปดูหน้าตัวจริงเสียงจริงว่า ระหว่างบอสพอลกับบอสแคะนี่แบบว่าหน้าตาพี่น้องกันนะคะ เขาแบบว่าค่อนข้างมีฐานะนะคะ FC เป็นน้องสาวของบอสพอลนะคะ ไปดูตัวจริงเสียงจริงนะคะ ว่าแต่ว่าตอนนี้คุณตุ๋ยคะ ช่วยเมตตาประหยัดหน่อยค่ะประหยัดอยากได้นักข่าวนะคะ ขอช่อง8ก่อนก็ได้พื้นที่ใกล้เคียงนะคะ อยากจะจับนักข่าวไปสัมภาษณ์นะคะ แล้วก็ให้ประหยัดนั่งข้างๆกับบอสแคะนะคะ แล้วก็สัมภาษณ์ปุ๊บแล้วก็อีกที่หนึ่งก็ไปสัมภาษณ์หลวงพ่อนะคะว่าเพราะอะไรหลวงพ่อถึงไม่ยอมไกล่เกลี่ยถึงแบบว่าอยากจะให้บอสแคะไปเที่ยวฮ่องกงหลวงพ่อจะได้พูดออกจากปากท่านนี่แหละค่ะว่าโดนกระทำยังไงมา <coughs> กี่ครั้งต่อกี่ครั้ง โดนละลานโดนคุกคามจากวัดแล้ววัดเล่า อยากให้ FC ทั่วโลกได้รับฟังความจริงนะคะว่า <coughs> หมอลำเสริญเจิ้นเนี่ยใส่ความชาวบ้านใส่ความคนนู้นคนนี้ใส่ความพระเจ้าจนผลสุดท้ายกฎแห่งกรรมยุติธรรมเสมอนะคะ ก็มาควบคู่กับกฎหมายนะจ๊ะ FC เจ้าค่ะ 328 แล้วก็ 393 นะคะโอ้ยเลขเด็ดบอกไม่แน่นะคะ FC เจ้าขานะคะ ถ้าใครถูกหวยงวดนี้ก็นั่นแหละค่ะ ไฟกระพริบแล้วก็พร้อมนักข่าวนะคะบางคนก็อาจจะเอาโอลงโอเลี้ยงไปเยี่ยมนิดหน่อยก็พอได้นะคะ FC เจ้าขา ใช่ไหมคะ คุณวาลีบอกโอ้ยเป็นตะไปเนาะโอ้ยงานนี่เฮ้ยเกิดมากับบ่เคยเบิ่งหมอลำฟรีเอาไปจักหน่อยกันนะ ใช่ไหมจ๊ะคุณตุ๋ยนะคะ เซอรี่บอกว่าพี่ตองดีค่ะพี่ตองไปไหมคะลี่อยากไปจังเลย เพราะว่าลี่ก็โดนด่าแล้วจะลี่ไปสิไปเสยไปคางก่อนก็ได้นะลี่นะอ๋อถ้าว่างก็เซินนะจ๊ะ คุณตุ๋ยบอกว่าสวัสดีค่ะ คุณวรุณศรีนะคะ คุณวิทยาว่าสวัสดีครับ คุณวริดานะคะ คุณตุ๋ยบอกว่าสวัสดีค่ะ คุณวิทยานะคะคุณรุ่งทิพย์นะคะ บอกป้าเผื่อแม่สาด้วยค่ะอุ้ยแม่สาว่าจะไปด้วยนะคะ FC เจ้าขา ได้ข่าวว่าแม่สาก็อยากจะไปดูนะคะ แต่แม่สาบอกว่า ปกติไม่ชอบดูหมอลำนะ แต่หมอลำนี่น่าสนใจมากเลย เพราะว่าปกติดูแต่หมอลำสูงชลูดรูปหล่อสวยนะคะ แต่อันนี้บอกว่าหมอลำเสริญเจิ้นมันเป็นยังไงว่าแม่สาอยากไปดูนะคะ ก็แม่สาขานะคะ FC แม่สาขาฝากบอกแม่สาด้วยถ้ารู้จักนักข่าวก็เชิญนักข่าวมาสักหนึ่งช่องก่อนก็ได้นะคะ มาแล้วเราแบบว่า เดี๋ยวป้าอยากจะได้สัมภาษณ์แล้วก็ฉายกล้องไปดูสีหน้าแววตารูขุมขนนะคะว่าจำเลยสนเจิ้นนี่หน้าตาเป็นยังไงนะคะ คงจะได้อรรถรสมากเลยใช่ไหมคะ FC เจ้าขา แมนบอกคะคุณอุมาพรบอกว่าสวัสดีค่ะ คุณตุ๋ยนะคะ คุณวิทยาบอกว่าสวัสดีทุกท่านรอบห้องนะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะแต่ถ้าจะให้ดีมากๆเลยก็จดไว้นะคะ25พฤศจิกายนเนี่ยมีนัดกับป้าหยาดนะคะเราจะไปเชียร์โจทย์คือพระนะคะแล้วก็จะไปดูหนังหน้าจำเลยว่าหน้าตาเป็นยังไงทำไมใจร้ายใจละกะไม่มีศาสนาในหัวใจแล้วมันเกิดมาจากไหนเนี่ยพ่อแม่มันไม่สั่งไม่สอนหรือไงละรานกระทั่งพระกระทั่งเจ้าพระนี่บวชมาจะ10 30พรรษาแล้วมันจะไล่วัดไปอยู่ป่านะคะโอ้ FC เจ้าขาดูสิคะส่วนมันนี่อีกหน่อยคงจะไม่มีผืนดินจะกบหน้านะคะ FC เจ้าขาก็มานึกภาพไม่ออกเหมือนกันว่าญาติพวกมันเวลาตายไปนี่จะไปต้มแซบกันหรือว่าให้หมาให้หนอนเจาะตาหรือเปล่าคะเพราะว่าพระเจ้าอยู่ดีๆก็ไปรังแกท่านไปรังแก FC ไปรังแกคนที่บูรณวัดนะ FC เจ้าขาว่าคิดดูแล้วกันว่า แค่เซินเจิ้นนี่บาปกรรมขนาดไหนนะคะก็เอาไปหนึ่งเที่ยวก่อนนะคะเที่ยวแรกนี่ก็พระนำเลยค่ะนะคะพระนำถือสายสิญจน์ส่งไปนู่นเลยค่ะฮ่องกงเลยค่ะนะคะ FC เจ้าขา คุณตุ๋ยบอกว่าสวัสดีคุณลุงทิพย์นะคะคุณลุงทิพย์บอกว่าสวัสดีค่ะคุณตุ๋ยคุณสมปองสวัสดีค่ะคุณบุญถิ่นสวัสดีค่ะคุณพี่ตองบอกว่าสวัสดีจ้าเซอรี่คุณชวนคิดสวัสดีค่ะนะคะพี่ตองบอกว่าสวัสดีสมปองน้องสมชายเอ้ยไม่ใช่ <laughs> คุณประสงค์ <laughs> ประสงค์ขาน้องโมตื่นละบ่ ตั้งแต่มีแควนใหม่นี่ลืมประหยัดไปเลยนะคุณประสงค์นะ อดไว้เด้อใจอึงอดไว้เด้ออดไว้เด้อนะคะคุณประสงค์บอกว่าน้องนอนอยู่ครับน้องนอนอยู่ อย่าสิมาหึงเหิงไหนปะเอิงเฮาแล้วกันไปเราก็คือแค่อดีตแควนเก่านะปะเอิงอย่ามาประจานผมที่นี่นะโอ้ยตายแล้วก็โทษค่ะก็โทษคุณรุ่งทิพย์บอกว่าโอ้ยตายโอ้เพิ่งรู้นะเนี่ยว่าแควนเก่าประหยัดนี่คือคุณประสงค์ค่ะแควนเก่าอีสันเองล่ะค่ะนะคะแต่ตอนหลังนี่ก็ไม่รู้อะไรเกิดอะไรขึ้นนะคะไม่รู้ว่าความสวยของประหยัดนี่ลดน้อยลงหรือว่ายังไงไม่รู้คุณประสงค์ก็ไปแบบไม่บอกเลยค่ะย่องเงียบหนีไปนะคะย่องเงียบเหมือน หมอลำสนเจิ้นเวลาย่องประกันตัวอย่างนั้นอย่างนี้เลยค่ะคุณประสงค์ทิ้งหยาดอย่างนั้นเลยค่ะย่องเงียบๆนะคะย่องเงียบๆเบาๆนะคะไม่มีใครรู้นะคะก็รู้แต่โจทย์นะคะแล้วก็มาดามนะคะพอดีมาดามวันนั้นมาดามบอกว่าโอ้ยฉันขับรถผ่านฉันเห็นใครว่าแวบๆมาดามก็เลยแวะไปดูอ้าวมาทำไมเตี้ยมาดามก็เลยว่าโอ้เตี้ยมาซ้อมนอนค่ะวอนนอนคุนะคะซ้อมเปลี่ยนชื่อเป็นดาราเกาหลีนะคะ คุณจรินนะคะ คุณอนุรักษ์สวัสดีค่ะคุณอนุรักษ์บอกว่าโอ้ยประหยัดแล้วคือเว่าเก่งแต่ว่าโอ้ย FC เจ้าขาเวลาไปช่องอื่นพิมพ์ไม่ค่อยทันเขานะคะตาก็บ่ดีเนาะเวลาขึ้นช่องเจ้าของนะหมั่นไส้มันนะคะโอ้ยเต้นยังยองยังแยงโอ้ ยไปเต้นฟรีก็ไม่มีใครดู ก่อนจะเต้นก็มานั่งด่าคนนู้นคนนี้ไม่ดูหนังหน้าตัวเองเลยนะคะ FC เรื่องของตัวเองนะคะโอ้ยกบเกลื่อนค่ะ ประกันตัวแล้วก็แบบนอนมุ้งสายบวมแล้วก็ยังบอกปฏิเสธ no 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 ไม่ใช่ต้องให้มาดามมายืนยันนะคะโอ้ยว่าเรื่องจริงนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเดือนหน้าอีกยังไม่รู้เลยก่อน25อาจจะมีเซอร์ไพรส์ประกันตัวนะคะแพ็กเกจคู่นะคะ เพราะว่าอะไรครับวีรกรรมเดียวกัน เพราะว่าตอนนี้รอจ่ออยู่ค่ะต้นเดือนเนี่ยไม่แน่แล้วค่ะ FC เจ้าขาถ้าเกิดมีต้องประกันตัวก่อนไปฮ่องกงก็จะมารายงานให้ทราบก็ลุ้นอยู่ค่ะอาทิตย์หน้านี้แหละค่ะนะคะ แต่ <coughs> กำหนดการเดิมที่ต้องขึ้นแสดงที่กาฬสินธุ์นะคะในที่หลวงพ่อนะคะจ้างไว้นะคะก็คือ25แต่ก่อนหน้า25จะมีเซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์นะคะต้องทำการไป ซ้อมวอนนอนคุอีกรอบนะคะเพราะว่าวีรกรรมเด็ดนะคะ FC เจ้าค่ะก็อย่าพลาดกดติดตามช่องประหยัดเพชรกลุ่มพลังรักไว้นะคะ FC ก็มีอะไรก็จะมาอัพข่าวให้ฟังหรือว่าถ้าไม่ได้มีโอกาส มีเวลาขึ้นช่องก็จะไปพิมพ์ย่องแย่งย่องแย่งบอกกล่าวตามช่อง แม่น้องคุณปกรณ์มาดามช่องทนายแล้วก็อีกหลายๆช่องถ้ามีโอกาสนะคะเพราะช่วงนี้ป้าหยาดก็ดูคลิปนะคะที่จะให้พระเอาไป ยื่นต่อท่านเปาบุญจินนะคะว่า ผ่านการไกล่เกลี่ยมาแล้วท่านปฏิเสธไม่ไกล่เกลี่ยแต่กลัวว่าชั้นนักสืบนี่จะมีการขอไกล่เกลี่ยอีกรอบค่ะก็เราในฐานะลูกศิษย์วัดเนาะก็ต้องหาคลิปหลักฐานการที่กลั่นแกล้งคุกคามพระเยอะๆเพื่อยืนยันต่อท่านเปาบุญจินนะคะว่าไม่ไกล่เกลี่ยขอเคารพการตัดสินของศาลให้ลงโทษนะคะเพราะว่าไม่งั้นพระจะไม่มีวัดจะอยู่ค่ะเพราะว่าร้องเรียนคุกคามพระมาปีกว่านะคะ FC ก็เลยต้องขอโทษด้วยเพราะว่าบางครั้งเนี่ยคือการดูเอกสารดูคลิปเราต้องนั่งเปิดฟังที่ดูดไว้ใส่ไว้นะคะว่าอันตรงไหนที่จะเอานำไปยื่นต่อท่านเปาได้ไม่ว่าจะเป็นของหลวงพ่อของชาวบ้านแล้วก็ของบอสอึ่งเองนะคะช่วงนี้ก็เลยอาจจะมีเวลาว่างนิดเดียวแต่เวลาเราช่องไหนขึ้นเราก็จะไปพิมพ์ไปทักทายได้นะคะก็กราบขอบคุณ ยูทูบเบอร์กลุ่มพลังรักทุกช่องแอดมินแล้วก็ FC ทุกท่านที่ให้การต้อนรับเมตตาป้าหยาดเพชรนะคะกราบขอบคุณทุกๆท่านนะคะ
คุณแม่น้องชมพู่เรารู้จักอยู่แล้วนะฮะคุณแม่น้องชมพู่เนี่ยคุณแม่น้องชมพู่เนี่ยคนส่งกำลังใจให้เพราะว่าคุณแม่สูญเสียลูกสาวไปคุณแม่เป็นคนสู้ชีวิตมากแต่วันนี้กลับกลายเป็นว่าคุณแม่สู้ชีวิตเจอชีวิตสู้กลับอยู่ดีๆมีเจ้าหน้าที่ป่าไม้
ครับ อืม
จับนะ
เออ
จับข้อหาบุกรุกป่าสงวนภูพานในพื้นที่มุกดาหารครับ
ฮะ อุ๊ย
ป่าดงภูพานนะครับก็อยู่ในความรับผิดชอบของกรมป่าไม้เพราะฉะนั้นกับผมเนี่ยและฐานะเจ้าพนักงานทั้งหมดเนี่ยขอใช้อำนาจความเป็นพนักงานเจ้าหน้าที่เข้ากระทำการตรวจสอบนะครับโดยที่จะให้ทางที่สาวิตรีนะฮะเป็นผู้นำชี้ให้ว่าพื้นที่ที่สาวิตรีทำกินเนี่ยอยู่บริเวณไหนบ้างทำด้วยความระมัดระวังนะห้ามเหยียบทรัพย์สินห้ามทำทรัพย์สินเขาเสียหายนะครับเนาะอย่าไปเหยียบนะต้นทุเรียนเนี่ยหลายบาทนะ อะไรอีกนะ หวายพันธุ์อะไรพี่
ลามขาวค่ะ
หวายหนามขาวทุเรียนหมอนทองเหรอ ที่นี่ปลูกผัดอะไร
น่าจะหมอนทองค่ะเพราะเป็น
น่าจะเอา
FC ส่งมาให้ก็เลยปลูก
อ๋อเหรอผมนึกว่าซื้อมาปลูกเองหมอนทองแล้วมีอะไรอีกมีอะไรอีก
งานใหญ่นะ
อ้าว
พยัคฆภัยอ่ะ
ก็ป่าสงวนน่ะ
ป่าสงวนพยัคฆภัยมาเองพยัคฆภัยคือเจ้าหน้าที่ป่าไม้นะครับแล้วมาใกล้ๆกันเนี่ยสอบสวนกลาง
อืม
บชก.มาด้วย มาคุยรายละเอียดก่อนว่าคุณแม่ละเมิดข้อกฎหมายบุกรุกป่าสงวนนะคุณแม่สาวิตรีก็คือคุณแม่ของน้องชมพู่และเหตุการณ์นี้ก็เป็นท้องที่ที่เราจะรู้จักมันคือตำนานอ่ะ
เออ
ในบ้านกกอกนี่แหละฮะอยู่ตำบลกกตูมอำเภอดงหลวงจังหวัดมุกดาหารและป่าที่ว่านี้คือป่าสงวนแห่งชาติป่าดงภูพาน
อืม
งานใหญ่เลยครับเนื้อที่เท่าไหร่ที่คุณแม่เอาพื้นที่ไป5 ไร่อะ
โอ้โฮ
โอ้ใหญ่เลย
โอ้ย5ไร่
5 ไร่
อืม
แล้วปลูกไปแหลกลานเลยคือไม่ได้ปลูกแบบเป็นเชิงพาณิชย์ขนาดนั้นแต่มีผลหมากรากไม้ปลูกไม่ว่าจะเป็น
อา
ทุเรียน
เออ
กล้วยข้าวหวายปลูกไปแล้วเก็บเกี่ยวผักผลไม้เอาไปขายได้แล้วด้วยนะบางจุดขายได้แล้วด้วยคุณแม่น้องชมพู่ก่อนหน้านี้ถ้าใครเข้าไปดูจะได้เห็นว่าคุณแม่เนี่ยเหมือนกับว่าไปพลิกฟื้นพื้นที่ของตัวเองเขาเป็นคนสู้ชีวิตขายของด้วยไลฟ์ขายของด้วยสู้ชีวิตมากแล้วเนี่ยมาทำการเกษตรด้วยแล้วแกทำ
เออ ครับ อืม
โผล่ไปไหน
ก็ ฮะ
โผล่ไปไหน
อ้าวเออเห็นแต่แม่คนเดียวแล้วพ่อทำไมอะ
พ่อ อ้าวนี่อยากจะไปขยายความเอาเรื่องนี้ก่อนเอาเรื่องนี้ก่อนก่อนหน้านั้นพื้นที่โล่งๆแล้วจากนั้นมาเริ่มเห็นวิวัฒนาการในการที่ต้นหมากรากไม้ทั้งหลายมันเริ่มโตขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆแต่ไปไปมาไอ้พื้นที่ที่ว่านี้ป่านะจ๊ะ
เออๆ
ป่าสงวนแห่งชาติดงภูพานนะ
อ้าว แล้วแม่เขารู้เปล่าอะ
ไม่แน่ใจคือแม่เขาก็ยืนกรานว่าไม่ผิดนะครับแต่พื้นที่ตรงนี้จริงๆมีคนครอบครองมาก่อนแล้วพื้นที่ตรงนี้จริงๆคือเป็นนโยบายที่ลุงป้อม
เออ เออ
อดีตรองนายกรัฐมนตรีจะมีการแจกจ่ายที่ดินป่าให้กับชาวบ้านได้ครอบครองทำมาหากิน
เออ
ทำกินแต่ยังไม่ได้แจกไง
อา
มันเป็นพื้นที่ที่จะแจก
แต่เข้าไปทำเสียก่อนแจก
แต่ยังไม่ได้แจกแล้วเมื่อยังไม่ได้แจกเข้าไปทำกินก็แหลกกันดิ
อืม อ๋อ
แหลกลานเลยแต่งานนี้คุณแม่น้องชมพู่ก็บอกว่าก็สุดเหมือนกันนะ
เออ
ก็สุดก็เซ็งเหมือนกันเมื่อวานนี้หลังจากที่เจ้าที่พยัคฆภัยมาแจ้งความแจ้งข้อความเอาไว้นะครับคุณแม่ก็เลยเอามาไลฟ์ข้างหลังขายของเห็นไหมก็จะขายของไปเลยมาไลฟ์ยืนกรานยืนยันว่างานนี้แม่ไม่ผิดนะแต่เดี๋ยวจะมีการให้รายละเอียดเพิ่มเติมอีกที
เออ อืม
ตัวเองทำตัวเองทำชาวบ้านเดือดร้อน เป็นบ้าเหรอคะกนกพร เจ้านัดจัดการลูก ฝึกฝีมือหน่อย นะ ตัวเองทำตัวเองชาวบ้านเดือดร้อน คุณรู้ไหมคะ เหตุผลที่ที่ถูกริบเพราะอะไร คุณรู้เหตุผลที่ที่ดินถูกริบไหมคะ นะ แล้วที่ที่มันมีที่ที่ซื้อขายมีสัญญาชัดเจน จะถูกริบด้วยไหม ไปลุ้นเอาค่ะ บอกได้เลยว่าไม่ได้เกิดจากฝีมือสาวิตรีค่ะ ไม่ได้เกิดจากฝีมือแม่ชมพู่ นัดต้องกดซ่อนผู้ใช้ในช่องนี้นะลูก นัดต้องจิ้มจิ้มแล้วก็กดว่าซ่อนผู้ใช้ในช่องนี้ นะแค่ลบข้อความไม่ได้ลูก ลบข้อความมันจะไม่หายไป เราต้องซ่อนผู้ใช้เลย เดี๋ยวแม่สอน
แม่เดือด
โอ้โฮ
พอระหว่างที่ไลฟ์พยายามจะขายของด้วยแล้วก็ชี้แจงอธิบายด้วยมีคนเข้ามาด่าว่าแม่บุกรุกที่
ทำตัวเอง
แม่ก็เลยด่ากลับเข้าไปเลยนะฮะ
แม่ก็บอกว่าเดี๋ยวก็ต้องไปดูตามกระบวนการทางกฎหมายนะมันยังไม่สิ้นสุดตอนนี้ก็คือก็ยอมรับว่าถูกเจ้าหน้าที่มาแจ้งว่าบุกรุกจริง
ใช่ครับ แต่บางมุมก็เห็นใจคุณแม่เหมือนกันนะฮะ
ทำงานงกๆอยู่คนเดียวนะคะ